เอาไว้ เป็นถังน้ำมันนะ เอาไว้ เวลาเติมน้ำมัน ขี้เกียจไปเติมน้ำมันเครื่องนะ กะจะ ใส่ถังใหญ่ไว้ ใส่สียางขยายหน่อย ใส่เข้าเครื่องเลย ใส่กรองน้ำมันไปด้วย ซื้อมาห้าสิบบาทนะเนี่ยใหญ่ ได้ เป็นท่อของกองเครื่องกรองน้ำนะ อันนี้เป็นซีลของ อี ก๊อกธรรมดาเนี่ยท่อ ยางธรรมดา เกินนี้ พอดี เล็กกว่าหน่อยนะ ดอกสว่านให้เล็กกว่าเบอร์นี้หน่อย แล้วคว้านหน่อย เจาะคว้านอันนี้คว้านไปแล้ว ให้มัน แน่นๆหน่อย แต่คั้นจะขันมันยากนะ ไปใส่กับดอกสว่าน อันไป ใส่จับกับ ใส่จับกับหัวสว่านนี้นะ ต้องกะให้ดีว่า มันจะทะลุไปเยอะแค่นี้พอ เข้านะ จริงๆไม่ต้องใส่น็อตตัวเมียก่อนก็ได้นะ โอเคคลายออก คลายออกนะ ก่อนต้องจับ จะได้ประมาณนี้ แล้วก็บิดน็อตตัวเมียเข้าไป เอียงออกมา เลือกที่มันเป็นเส้นตรงกลางมีเส้นตรงนี้มันจะหนา เลือกใต้ๆหน่อยก็ได้มันหนาตรงนี้จะบาง นี่จะหนาลงเรื่อยๆแต่แรกจะเจาะแถวนี้น่าจะบางกว่าแถวนี้ มันบาง นี่รัดแหละ ลองน้ำมัน ไม่ออก โอเค กองอันนี้น่าจะ เข้าทางนี้ ออกทางนี้ หรือ เพราะตรงนี้น่าจะเป็นน้ำมัน พร้อม เดี๋ยวไปใส่เครื่องวิทย์น้ำ